สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูเหมาะมากๆสำหรับคนรักสุขภาพ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งเมนูในวันนี้จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาพบกับเชฟทิปปี้จาก Tippy Craft With Love เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟทิปปี้คะวันนี้เห็นว่ามีเมนูอาหารที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เมนูอะไรคะ
วันนี้จะเป็นspinach crepe roll ค่ะ
ก็คือเราจะใช้เป็นตัวของแซลมอนด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว
เป็นไส้
เป็นไส้ของตัวเครปโรลข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเน้นสำหรับคนที่รักสุขภาพ เหมาะสำหรับทานตอนเช้าก็ได้ หรือว่าแบบในระหว่างวันหิวๆก็หยิบมาทานได้เหมือนกั้น
อยู่ได ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเมนูนี้มีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะโอเค รู้วัตถุดิบกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเชฟ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่แป้งเครปกันก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
เริ่มด้วยที่เราเอาส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เป็นนมนะคะ เราก็ใส่น้ำ อันนี้น้ำตาลเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลเริ่มละลาย แล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ เกลือ แล้วก็แป้ง แป้งนี่เราค่อยๆทยอยใส่ก็ได้ค่ะ เผื่อแบบมันเป็นเม็ดมันจะละลายยาก เราค่อยๆใส่แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะ ใส่เนยลงไปแล้ว
เราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยแป้งของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป อันนี้เราจะทำการกรองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เผื่อแบบมีแป้งที่เป็นก้อนๆหรือว่าเป็นเนยหรือว่าเป็นเปลือกไข่เผื่อบางคนตอกใส่ลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียบร้อย
หลังจากนั้น
หลังจากเราก็ใส่สปิเนตหรือว่าเป็นผงผักอะไรที่เราชอบลงไปได้ค่ะ
ค่ะ ใส่สปินัชกันนะคะ จริงๆเมย์ชอบทานมากค่ะผม
เวลาทำแป้งก็จะน่าทานด้วยมีแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเชฟ
เดี๋ยวเราทำน้ำซอสที่เราจะใช้ทานคู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ก็คือเราจะพักแป้งไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่โบว์เลยค่ะ
ค่ะ
มายองเนสสูตร light นะคะ ก็มีมัสตาร์ดพริกไทยดำ อันนี้จะเป็น caper ที่เราสับไว้แล้วนะคะ
พวกตัวซอสนี่นอกจากซอสสูตรนี้แล้วเนี่ยทำเป็นสูตรอื่นสูตรไหนได้บ้างอะคะ
เราอาจจะเลือกเป็นแบบซอสที่เข้ากับเนื้อสัตว์ที่เราเปลี่ยนนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผักชีลาว อันนี้วันนี้เราเป็นปลาค่ะ เราก็จะออกแบบเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีผักชีลาวเพื่อแบบคู่กับแซลมอน
อืม
แล้วมันจะแบบดับคาวแล้วก็เพิ่มรสชาติที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปาปริก้า อันนี้ก็ใครชอบเผ็ดก็อาจจะใส่เยอะก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราใส่แบบเอากลิ่นหอมค่ะ
แบบกลางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ สุดท้ายเราใส่น้ำมะนาวนิดนึง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขูดผิวไปนิดนึงจะได้หอมๆนะคะ
โอ้ ใช้มะนาวไทยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มะนาวไทยก็ทานผิวได้นะคะ เราก็เลือกแบบที่เป็นออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
แต่รสชาติก็จะไม่ต่างกันระหว่างความเปรี้ยวของ
ก็มีความหอมที่แตกต่างกันค่ะ
อืม
แบบอันนี้หอมแบบเลมอน อันก็จะหอมแบบมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราคนให้เข้ากัน
ตอนนี้เป็นตัวซอสนะคะเราทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะพักตัวซอสไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแป้งเครปกัน
ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแป้งเครปกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
เราวอร์มเตารอเลยนะคะ
พอกระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่แป้งลงไป
ใส่แป้งเลย แล้วก็หมุนนิดนึงค่ะ เพื่อ
ความหนาบางอยู่ที่
คนชอบเลย
คนชอบ
ค่ะเนี่ยก็สังเกตแป้งได้เริ่มมันจะเริ่มพองอย่างเงี้ยค่ะ
พองๆขึ้นมา
ค่ะ ถ้าแป้งเริ่มพองเนี่ยก็แปลว่าใกล้สุกแล้วค่ะ แอบดูก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ใกล้ได้เดี๋ยวเราเคาะออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
โอเค
แป้งก็จะเป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยวพักให้มันเย็นสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาแรปใส่ไส้ข้างในได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะโอเคตอนนี้แป้งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเมย์รอมานานแล้วค่ะเชฟคะ
เดี๋ยวเราจะมาห่อแล้วก็ใส่ไส้กันนะคะ
ค่ะ โอเค
เชฟใส่ถุงมือหน่อย
เดี๋ยวให้เชฟใส่ถุงมือก่อนนะคะ
เราก็หยิบแป้งมาแผ่นหนึ่ง
ก็คือทำทีละแผ่นค่อยๆทำไป
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักลองก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราหยอดซอสไปนิดนึง ใส่ผักทั้งหมดเลย
ปริมาณแซลมอนนี่ก็คือตามต้องการได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เพราะแซลมอนสโมกจะมีแบบความเค็มอยู่ในตัว ค่ะ แล้วก็ห่อ
เสร็จเรียบร้อย1ชิ้น
จัดจานเนาะ เดี๋ยวเราตัดคำใหญ่นิดนึง จะได้สวยงาม อันนี้เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ balsamic
ค่ะ
ค่ะ แต่งจานนิดนึง แล้วก็วางน้องลงไปได้เลย อันนี้ก็จะเห็นไส้ อันนี้เราแต่งด้วยแรดิชได้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะใส่ caper ดองไปนิดนึงแบบสดชื่นตัดเลี่ยนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราใส่มะนาวนิดนึงนะคะ
โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมกับเมนู Salmon Spinach Crepe Roll น่าทานมากๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าทำได้ง่ายๆด้วยที่บ้านเผื่อว่าใครอยากจะแบบได้เมนูอาหารเช้าหรือว่าอาหารว่างที่แบบดีต่อสุขภาพด้วยก็ใช้เมนูนี้ได้เลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณเชฟทิปปี้นะคะจาก
ใช่
Tippy Craft With Love มากๆเลยค่ะ